วิธีทำหอมดองค่ะ คืนเดียวก็ได้กินแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่เลจะพาทุกท่านนะคะ มาทำหอมดองค่ะ หอมดองแบบบ้านๆง่ายๆ หรือว่าส้มผักนะคะ วิธีทำง่ายๆค่ะ วันนี้นะคะไปตลาดก็เจอต้นหอมราคาถูกเยอะนะ ก็เลยซื้อมาดองกินค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็นำหอมนะคะ มาตัดรากเขาออกก่อนค่ะ ถ้าใบช้ำๆแบบนี้ก็ดึงออกได้เลยนะคะ นี่ค่ะ วิธีทำหอมดองสูตรนี้ง่ายมากเลยนะคะ คืนเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ ทำง่ายแล้วก็ยังอร่อยอีกด้วยนะคะ หรือใครนะคะที่บ้านมีต้นหอมเยอะๆนะคะ สามารถดองขายได้เลยนะคะ ทำใส่ถุงถุงละสิบบาทยี่สิบบาทเนาะ นี่ค่ะ ดึงที่เสียๆออกให้หมดเลย ตรงปลายแล้วก็จะเด็ดออกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะล้างน้ำทำความสะอาด เอาเศษดินเศษทรายที่อยู่ในตัวหอมออกก่อนสักหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าตามโคนหอมนะคะ ที่เราซื้อมาเนี่ย ทั้งเศษดินเศษทรายเนาะ เดี๋ยวเราก็จะล้างออกก่อนค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการคั้นกันเลยค่ะ คั้นกับเกลือนะคะ ใส่เกลือลงไป เราจะคั้นเอาน้ำขื่นของหอมออกให้หมดเลยค่ะ ใช้มือบีบๆได้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราคั้นไปนะคะ นี่ค่ะ สักประมาณ ห้านาที สิบนาทีนะคะ น้ำขื่นเขาก็จะออกแล้วนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย เขียวปัดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวถัดไปเราจะมาทำการล้างกันค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปล้างเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้มือบีบสองมือเลยนะคะ บีบให้เขาสะเด็ดน้ำเนาะ เมื่อเขาสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เราก็ใส่โหลดองได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราเอาหอมดองมาใส่โหลแบบนี้แล้วนะคะ ถัดไปเดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือเม็ดหนึ่งช้อนนะคะ วิธีการดองผักนะคะ ต้องใช้เกลือเม็ดนะคะ อย่าใช้เกลือป่นนะ เพราะว่าเกลือป่นจะดองไม่ได้ เกลือป่นเอาไว้ปรุงรสชาติอาหารตอนขึ้นโต๊ะแค่นั้นนะคะ ส่วนการถนอมอาหารต้องใช้เกลือเม็ดเท่านั้นค่ะ ใส่น้ำซาวข้าวลงไปค่ะ น้ำซาวข้าวที่แค่ได้ใส่ไปนะคะ เป็นน้ำซาวข้าวน้ำที่สองค่ะ น้ำซาวข้าวเนี่ยน้ำแรกนะคะ เราจะซาวทิ้งเนาะ ส่วนน้ำที่สองและน้ำที่สามเราจะเอามาเก็บไว้ดองผักนะคะ ปิดฝาดองไว้เลยค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราจะเก็บผักดองไว้ทั้งหมดหนึ่งคืนค่ะ หรือว่าหนึ่งวันนะคะ ก็สามารถทานได้แล้วค่ะ และนี่ค่ะ เมื่อแค่เลดองไว้ทั้งหมดหนึ่งคืนนะคะ หรือว่าหนึ่งวันนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถเอาออกมากินได้แล้วค่ะ ถ้าใครชอบให้เปรี้ยวกว่านั้นนะคะ ก็ดองไปได้เลยสองวันค่ะ แค่เลว่าหนึ่งวันกำลังเปรี้ยวพอดีนะคะ เดี๋ยวเราตักออกมาดูกันค่ะ นี่ค่ะหอมดองค่ะกำลังอร่อยเลยนะคะ วิธีทำง่ายๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวแค่เลเอ่อบอกก่อนนะคะว่าตอนที่เราดองเนี่ยสูตรที่แค่เลได้มานะเขาจะใส่ผงชูรสลงไปกับน้ำข้าวแล้วก็พวกเกลือด้วยนะคะ แต่ว่าแค่เลดองแค่เลไม่ใส่เนาะแค่เลว่าแบบนี้ก็อร่อยนะคะแม่ค้าที่เขาขายตามตลาดนัดเนี่ยเขาจะเวลาดองเขาจะใส่ผงชูรสลงไปด้วยก็อร่อยนะคะ ใครทานผงชูรสก็เวลาดองก็ใส่ผงชูรสลงไปด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าชอบวิธีทำก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ